เดี๋ยวจะมาลองเป็นเด็กเลี้ยงงัวหนึ่งวัน เด็กเลี้ยงงัว สิต้องเฮ็ดส่งใดบ้าง กลัวไป
บ่ต้นดอก
จะได้เรื่องไหมเนี่ยลงมาไหม เฮ้ย โอ้วุ่นวายกันไป
ปะ กินยาป่ะ
กินอยู่
วิถีชีวิตของเด็กเลี้ยงงัวไอ้มาเนี่ยเขาควักใส่เลย
บาบาซินว่าบาซินบาซิน
บาซิน บาซินมันป่ะพ่อโคบามันป่ะอันนี้บามันอันนี้มันบราซิลเหรอ ขึ้นไม่ได้โอ้ ไอ้ช่วยผมก่อน
ช่วยไง
สวัสดีครับกับพ่อผมนะครับ Easy Style ครับเมื่อนี้โหยมาไกลเลยมาแต่กรุงเทพเลยมาอยู่ร้อยเอ็ดนี่ไงแต่งโตมายั่งดีเลยเดี๋ยวที่ไปเป็นนั่นเด็กเลี้ยงงัวอายเคยเป็นวะผมตื่นตอนวะ
ตื่นยังก็
ตื่นตอนจำมาจากยาย เดี๋ยวจะมาลองเป็นเด็กเลี้ยงงัวหนึ่งวันอ๋อแล้วก็บ้านที่ผมมาเนี่ยคือเป็นเป็นบ้านของอายผมที่พ่อเราเลี้ยงงัวไว้หลายโตอยู่เดี๋ยวเราสิมาลองเบิ่งดูว่าวิถีชีวิตอุ้ย วิถีชีวิตของเด็กเลี้ยงงัว สิต้องเฮ็ดส่งใดบ้างอันนี้ผมตื่นแต่เช้าเลยเมาขี้ตายอยู่ด้วยนี่คนอีสานเขาตื่นเช้ามากเลยพี่
แดดแล้วเจ็ดโมง
เอออันนี้อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอจตุรพักษ์พิมานเอ้ยพ่อ อันนี้เฮาสิจุงไปใส่
จูไม่โตนี่เหรอ
เดี๋ยวเราจะเอาลงนี่นะทุกคนนี่ลงลงทุ่งนี้เอาให้มันไปกินหญ้าแต่เราไม่กินนะหญ้าเพราะเราต้องกินไหมพ่อเราเราต้องกินหญ้าไหม
แปลงแปลงหญ้าแปลงหญ้า ไม่กินมีแต่วัว
เขาหู้ได้วะ
มา
เอาเอา
มา
เอาพอพออยู่ก่อน
มา
อุ้ยอุ้ยต่อตัวปัดออกไปอยู่กัน
กลัวไป
บ่ต้นดอก
จะได้เรื่องไหมเนี่ย
บ่ต้นดอก
มา
เอาคือว่าสิมาจุงวะ
มามา มาลงมา
ลงมาไหม เฮ้ย โอ้วุ่นวายกันไป
ไป
โอ้หมวก
กินหญ้ากินหญ้า
ยาก มา พ่อมันไม่ไปอ่ะพ่อ
มันกลัว
เฮ้ยเฮ้ย
บ่ต้นดอก
เฮ้ย
เออนะไป
แล้วเราเอาไปผูกไว้ได้ไหมพ่อ
ได้ได้
อ่าไปผูกไว้ก่อนนะมา
เออไปปูฮะละปูห้าวาละ
จังสิเอาผูกเอาไว้ก่อนหนึ่งตัวเดี๋ยวเราเอาลงมาอีกไหมพ่อเดี๋ยวเอามาอีกตัวหนึ่งเขาก็ผูกเอาไว้จังสินะให้ให้วัวมันเล็มเล็มหญ้าแต่เราไม่ต้องกินนะใช่ปะ
กิน
<laughs> พี่เป็นวัว
มึงอะ
เฮ้ยเป็นแต่ย่านอยู่เด้ เลี้ยงงัวนี่
บ่เคยหรอก
กลัวมันโดนมันขวิดอ่ะ
แต่ว่าบ่สนหรอก
มันผสมมันปะปะ กินหญ้าป่ะ
กินอยู่
จูงไปจูงไปเลยบ่ต้นดอก
มา นี่อีกตัวนึง
จูงเลยไปไกลๆหุ่น
นี่ตัวตัวบักใหญ่เลยเนี่ยเขาบักสวยเลย
มาขาวเหย้าเลย
เออบักเขาเง่าเอาไปใส่พ่อ
ละ
พุ่นพุ่น
บอกว่า
วิถีชีวิตของเด็กเลี้ยงวัวให้มาเนี่ยเขาควักใส่เลย ไอ้ไอ้เคยเห็นว่าจริงๆนะ
เคยอยู่ดอนเคยอยู่
ปลูกต้นนี้นะพ่อเนาะ เป็นเด็กดีนะ
กูมีลูกแล้วมั้ง
กูแก่กว่ามึงอีกอะ โทษโทษโทษอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
อ่า เป็นอย่างนั้น
ให้ผมแค่สะบัดหมวกพ่อต้องมาเห็ดจังสี่ซูมือเลยมันบ่
แมน
อันเอาวัวเอางัวมาผูกให้กินยาจังสี่ป่ะครับ
แดดเขาเขาห่มกินหญ้าหมูเกี่ยวมา
อืมนี่นะก็คือวิถีชีวิตของ
เจ้าหน้า
สาวหน้าอีหลีเลยอันได้มาล่องเฮ็ดล่องเบิงดูนี่มวนมวนผมบอกเลยทั้งฮอนทั้งมวนแล้วล่ะแต่เราจะเอาวัวลงไปอีกนะตอนนี้มีอยู่สองตัวข้างล่างเพราะทำไมเราต้องแบ่งเอาไปกินข้างล่างด้วย
มันอังกันเนี่ย
มันอังกัน
เออมันแน่นกัน
อังกันแปลว่าอะไร <laughs> มันแออัดใช่ไหมพ่อ
แออัดแออัดแออัดมันแน่นมันแน่นแน่น
ไปตามมาโอ้นี่ตัวบักใหญ่เลยเนี่ย
เออเลี้ยวไปลงไปอีก
มา
เอ้ยไปว่าได้
มามามา
มาเร็ว
มันไปผูกเขาหัวหมดละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่
เอ้ยมีลูกมันด้วยนะพ่อลูกมันลงมาด้วยใช่ไหม ลูกลูกงัวเนี่ยสองตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวได้นี่ในนี่มีห้าตัวเดี๋ยวไปเอาน้ำมาพ่อพ่อเลี้ยงงัวไว้กี่ตัวเนี่ย
สิบสี่ตัว
สิบสี่ตัวสิบสี่ตัวถือว่าเยอะป่ะวะไอ้ก็หลายอยู่เด้
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
ก็เหนื่อยอยู่เด้
เอาลูกวัดตัวเนี่ย
เลี้ยงงัวเนี่ยอันนี้อีกตัวไหมป่ะครับ
อ่าเอาลูกมา
มันที่ย่านผมมันเนี่ย
ว้ายบ่เป็น
เดี๋ยวเอาตัวนี้ลงไปอีกตัวหนึ่งนี่ตัวบักใหญ่เนี่ย
จู
ฮะ
เอาไปแจกเขาเสาหัวไป
เสาหัวทั้งนี้ป่ะครับ
เออเออ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยไปเลยจูไปเลย จับจับเชือกด้วยจับเชือกด้วยดึงไว้เอาไปผูกไว้
โอเคอุ้ยนี่ตัวบักใหญ่แน่เนี่ยนี่ตัวบักใหญ่เป็นหกตัวแล้วนะข้างล่างเฮ้ยงามอยู่เด้ ฝีมือผมด้วยนี่ฝีมือผมด้วยนี่พอแล้วพอแล้วพ่อเดี๋ยวเฮาไปหาบน้ำกันดีกว่าหาบน้ำนะไม่ใช่อาบน้ำหาบน้ำเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหาบน้ำเนี่ยมาให้งัวกินโอเคหาเบิ้งครับอันนี้เป็นหญ้านะ
เออย่าให้ให้แม่แรกนะ
พ่อไปตัดมานะให้ให้งัวเพราะเราใส่ในกระบังกระลังกระมังนี่
หัวใส่ในล่างล่างไม่ละ
โอเค
เออ
เออแล้วแซ่บ
เอาอีกนะเอาอีก
เอาอีกป่ะครับ
เอาอีกมาให้ตัวพี่อีกโอ้เด็กต้นหอมงาเลย
เฮ้ยตัวนี้อย่างนี้นะเออ
เออเบ บาซินไม่สนเอาเอามา เอาไปใช้ห้างนี่
เดี๋ยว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 อย่าเฝ้าเอา ตัวบักใหญ่นี่เนี่ย
บาบาซินหัวบาซินบาซิน
บาซิน บาซินมันป่ะพ่อโคบามันป่ะ
เสื้อบามัน
อันนี้บามันอันนี้มันบาซิลเหรอ
บาซิลบาซิลบาซิลมันมันหูยาว
นี่หูบักอย่างยาวเลยเฮ้ยเลยอันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยไม่คือจะบอกว่าไม่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะพ่อนี่เขาเรียกว่าเฟียงใช่ไหม
เฟืองฟางฟางภาษาไทยเรียกฟาง
แบบเยอะมากเลยดูดิอันนี้คือพ่อไปซื้อมาหมดเลยใช่ไหมครับ
ซื้อซื้อหมดเลยก้อนก้อนละสิบสามบาท
ก้อนละสิบสามบาท
จ้างเขาอัดเนี่ย
แล้วผมเอากลับกรุงเทพไปสักก้อนได้ไหมเอาไปเคี้ยวเล่น
ได้
เอาไป
เคี้ยวไปพี่เอาไปเคี้ยวเล่นไหม
มาอีกเอามาอีก
เคี้ยวด้วยกัน
ไม่สองตัวนี้อีกเอายามาอีก
อ๋อได้ได้ได้มือนี่เป็นลูกมืออีพ่อเอายาให้งัว
ไปตัวสองตัวเล็ก
สองตัวนี่มา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้ พุงเข้ามาเลย
อืมหิวข้าวแล้วป่ะนี่เอาอีกสักก้อนหนึ่งเนาะ เออ โอเคนี่เอากินน้ำโอเคเดี๋ยวเข้าไปหาเหนื่อยวะ ไปหาหาบน้ำมาให้งัวเพราะมันกินหญ้าเสร็จมันต้องกินน้ำคือจังข้นนั่นแหละข้นกินข้าวเสร็จก็กินน้ำเหมือนกันแต่ผมบอกว่าผมชอบงัวมากเลยมันน่ารักมากเลยนะแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือเราไม่ชินไงแล้วแบบพอเราเวลาเราเดินไปใกล้ๆเนี่ยมันแบบมันขี้ตกใจมันจะ
เออกินหญ้าเสร็จต้องกินน้ำ
คนก็อย่างนั้น
อุปกรณ์ตักน้ำบ่อยากเลยเลี้ยงงัวอันนี้เขาเรียกว่า <laughs> หาบหาบ
ครับครับครับน้ำ
เห็นปะ หาบกับถังง่ายๆเขาก็แค่ตักน้ำไปให้งัวกินงัวกินหญ้าก็ต้องกินน้ำคือจังคนนั่นแหละคนกินข้าวก็กินน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดหลายว่ะ โอ้ ขึ้นไม่ได้โอ้ ไอ้ช่วยผมก่อน
ช่วยไงถ่ายอยู่ มีสองคนเนาะทีมงาน ลำบากจังเลย
โอ้รองเท้าหลุดหมดเลยกูเฮ้ยรองเท้าหายพี่
ว่าบ่ต้องใส่แล้ว
อะไรวะเนี่ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเด็กกรุงเทพเนาะมาเป็นเด็กเลี้ยงงัวมือแรกถือว่าเป็นการฝึกงานเดี๋ยวให้พ่อเซ็นใบรับรองว่าเข้างานได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราก็จะใส่หาบไปนะ จริงๆถือสองมือง่ายกว่าวะ
งั้นลองมึง
เอาพี่
ลองลอง
เราอยากหาบใช่ไหมเอ้ยคืออยู่ดิ แต่ลื่นเลยผมเหยียบที่ดินมาพี่ดูเห็นไหม เพื่ออะไรวะเนี่ยเลี้ยงงัวไม่ง่ายนะทุกคน ไป <laughs> คงเก่งที่ผายเลยแต่ผมจะบอกว่าถือทีละถังจะง่ายกว่านะ เอาตัวนู้นก่อนตัวนู้นก่อนตัวนี้ตัวแรกเลยที่เราผูกเฮ้ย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  อ่ะ น้ำ อืม เฮ้ยกินว่ะมันกินว่ะ
หิวแล้ว
หิวน้ำเนาะ
กูนี่หิว เอา เอา
เอาบักฮาเนี่ย เงียบมาเลยโอ้บักเอ้ย
หอบมาตั้งไกล
กูหามาอย่างไกลมึงทำหกดีมากเลย หามาอย่างไกล โอ้โหดีมากจริงๆเลยจะบอกให้
แต่เขามีก๊อกน้ำอยู่นะ
ฮะฮะ
ปกติเขาก็เลี้ยงใช้ก๊อกน้ำดิ
เอาดี
ใส่ก๊อกน้ำหรอใส่แบบเปิดเขามา
แล้วพึ่ง แล้วพึ่งมาบอกผม
เอา
ผมเดินมาอย่างไกลเลยดูดิเนี่ย
แกงว่าจะไปหอบน้ำเนาะ
<laughs> แล้วคือมาบอกว่ามีก๊อกน้ำเนาะ
เขาก็มีระบบของเขาอยู่
บ่โอ้บักยังโง่เลยกู
เออ ไป
แล้วไม่บอกว่ามีก๊อกน้ำ โอเคครับทุกคน กลับประมาณนี้เนาะเอาน้ำไปให้งัวแล้วแล้วก็เมื่อกี้ไปกรอกน้ำให้มันละคือตากล้องก็ไม่บอกนะว่าเขามีก๊อกน้ำให้โคตรเหนื่อยเลยผมหาบมาตั้งแต่ฝั่งเนี้ยพี่แพนกล้องไปดูดิ ตั้งแต่ฝั่งเนี้ยไปถึงนู่น คอกงัวอยู่ตรงนู้นแล้วก็พ่อได้มานั่งพักอยู่มองนี่แหละเดี๋ยวไปล้างทงล้างเท้าก่อนเลอะเทอะมากมันมากนะเป็นเด็กเลี้ยงวัวทำแค่ไม่กี่อย่างเองแต่จริงๆมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะที่ที่ต้องทำเมื่อกี้ก็ทำถามพ่อแล้วเอาทำเอาสนุกสนุกแล้วก็เป็นความรู้ดูโอเคคันผู้ใดมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ Ezystyle ด้วยนะครับพบกันใหม่กับคลิปหน้าสวัสดีครับ